อันจิตใจมนุษย์สุดหยั่งถึง ลึกสุดบึ้งหัวใจอยากไปหา แต่ทว่าสิ่งที่ทำนั้นพาลา ลาแล้วลาลาจากหัวใจตน เพราะมัวเพ่งไปหาแต่ผู้อื่น ว่าขมขื่นบกพร่องล้วนพาหลง ทุกสิ่งอันของผู้อื่นไม่เกี่ยวตน จงอย่าหลงมโนจิตคิดไปไกล มันไม่มีไม่มีอะไรอย่าไปหา ควรน้อมพาปัญญาตนเพ่งใจหนอ ว่าตนเองเป็นอย่างไร ให้ใจพอ พอจงพอหยุดเพ่งผิด พาวิปริตเอย จากอนันดารายา